สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดถึงทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับผม ก็มีข่าวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับที่ทางบุรีรัมย์ได้นักเตะใหม่นะครับเป็นนักเตะชาวออสเตรเลียนะครับชื่อว่าแบรนดอนโอนิลนะครับผมซึ่งย้ายมาจากทีมโปฮังสตีลเลอร์ในเคลีกเกาหลีใต้นะครับ อดีตแชมป์ห้าสมัยนะครับผมของเคลีกนะครับเจ้าตัวก็เป็นนักเตะวัยยี่สิบหกปีนะครับ ชาวออสเตรเลียเพิ่งจะช่วยทีมจบอันดับสามในตารางเคลีกนะครับผมทางแบรนดอนโอนิลนะครับ และทางแบรนดอนโอนิลก็จะมา เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับแทนที่ของอักปาอิสมาตูเลเยฟนะครับที่ ช่วงนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ตกเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยครั้งนะครับ มาเป็นแทนโควต้าเอเชียนะครับผมแล้วก็มีการแถลงข่าวของทางโปฮังสตีลเลอร์ด้วยนะครับผมว่า แถลงข่าวเอ้มีการโพสต์แถลงว่ามีการย้ายทีมเกิดขึ้นของทางแบรนดอนนะครับในเพจ Facebook ของสโมสรนะครับ ข้อความก็เป็นภาษาเกาหลีแต่ว่าทาง โก ดอท คอม ก็แปลมาแล้วนะครับผมใจความก็มีดังนี้ครับแบรนดอนย้ายไปเล่นที่ประเทศไทยกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วเราอยากขอบคุณความทุ่มเทความพยายามช่วยทีมอย่างดีที่สุดในฤดูกาล สองพันยี่สิบ และเราจะคอยเป็นกำลังใจให้เขาทำผลงานได้ดีกับทีมใหม่โชคดีแบรนดอนอันนี้ก็ทาง โก ดอท คอม ก็แปลภาษาไทยมาแล้วนะครับผมแล้วก็มาต่อดูจากประวัติของทางแบรนดอนโอนิลบ้างนะครับเจ้าตัวมีอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ แล้วก็เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับเคยอยู่สองสโมสรในออสเตรเลียมาแล้วนะครับสโมสรแรกจากจากสโมสรแรกจากข้อมูลก็อยู่เพิร์ธกอรี่นะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ซิดนีย์ เอฟ ซี ในช่วงปี สองพันสิบห้า นะครับผมแล้วก็ช่วง สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบเก้า ก็อยู่ช่วงประมาณนี้นะครับทางเจ้าตัวก็ได้แชมป์กับทางซิดนีย์ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมแชมป์ลีกสองสมัยนะครับแล้วก็ฟุตบอลถ้วยของออสเตรเลียหนึ่งสมัยนะครับผม ถือว่าดีกรีไม่ธรรมดานะครับทางแบรนดอนโอนิลก็มีประสบการณ์ในการลงสนามใหญ่อยู่หลายครั้งนะครับผม ก็อย่างเช่นในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ก็เคยลงเล่นมาแล้วนะครับและในสนามที่เจอกับทีมใหญ่ๆก็เคยเจอมาแล้วนะครับแต่ว่าอยู่ทีมไหนข้อมูลไม่ได้บอกมานะครับผม ทางแบรนดอนก็เคยเล่นกับ เจอกับทางทีมเชลซีลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลนะครับผม แต่ว่าจากข้อมูลไม่ได้บอกว่าอยู่ทีมซิดนีย์หรือว่าทีมโปฮังสตีลเลอร์แล้วก็เจอกันนะครับ และทางเจ้าตัวก็เคยติดทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่ด้วยนะครับอยู่ติดอยู่หนึ่งนัดนะครับผมในช่วงนั้นก็ช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเป็นแมตช์อุ่นเครื่องทีมชาติออสเตรเลียเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับทางแบรนดอนโอนิลก็ ดูแล้วมาใน Thaileague เลขสองนะครับผม ดูแล้วทางบุรีรัมย์ก็จะน่าจะปรับเปลี่ยนนักเตะอยู่พอสมควรนะครับ จากข้อมูลก็มีแบรนดอนโอนิลนี่มาแน่นอนแล้วนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นกองหน้า น่าจะเป็นบราซิลนะครับผมดูจาก ข่าวคราวที่เห็นในเว็บไซต์ข่าวฟุตบอลต่างๆนะครับ ต้องดูกันว่าจะเป็นใครนะครับผม แต่ตอนนี้ยืนยันแล้วนะครับ เป็นแบรนดอนโอนิลเป็นกองกลางตัวรับชาวออสเตรเลียนะครับผม อยู่บุรีรัมย์เรียบร้อย แล้วก็ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืม subscribe และแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ